สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำการใช้งาน อของ Dvr รุ่น เจ็ดแปดศูนย์สี่ถึงเจ็ดแปดหนึ่งหก เอฟ เอ็น Series นะครับผม เมื่อเราต่ออุปกรณ์ Dvr ให้สามารถพร้อมใช้งานได้แล้วเนี่ย ถ้าหากเราต้องการจะเข้าไปแก้ไขเมนูต่างๆ เราต้องเข้าตรงหัวข้อเมนูหลัก เมนูหลักนี้มันจะให้ใส่รหัสผ่าน ซึ่งเป็น User จะเป็นแอดมินและรหัสผ่านตามที่ลูกค้าได้ตั้งไว้ ลำดับต่อไปนะฮะ มาดูขั้นตอนของการเล่นย้อนหลัง จะเข้าได้สองวิธีนะครับ จากการเข้าโดยเมนูหลัก หรือจะเข้าในหัวข้อเล่นย้อนหลังก็ได้ เมื่อเข้าเมนูเล่นย้อนหลังนะครับ จะมีช่องกำหนด ช่องนี้จะเป็นการกำหนดวัน ว่าเราจะดูช่วงวันไหน ส่วนในเทปตัวอย่างเนี่ย เราจะบันทึกของวันที่ยี่สิบสอง เท่านั้นนะครับผม เรามาดูกันนะครับ สังเกตตรงแถบด้านล่างนะครับ จะเป็นช่วงบอกเวลา เวลาตีหนึ่งถึงยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ยี่สิบสอง สีเขียวแสดงสถาสถานะของการที่มีการ record ข้อมูลออกไปแล้วนะครับผม อันนี้ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้จะเป็น กล้องเบอร์ที่สองนะครับ เราก็ดูกล้องหมายเลขสอง เดี๋ยวหัว การดูกล้องเบอร์สอง จากนี้สามารถ preview ได้สี่กล้องพร้อมกัน แต่ ในกรณีเราจะดูแค่กล้องเบอร์สองเบอร์เดียว เพราะเราได้ต่อกล้องไว้แค่ตัวเดียวนะครับผม เวลาที่โชว์ตอนนี้เราจะเดินสี่ทุ่ม เอ้ย ยี่สิบสามนาฬิกา ตอนนี้ยังไม่มีการ record นะฮะ นี่ครับผม ตรงส่วนนี้จะเป็นการโชว์ การเลือกเพื่อปรับ ให้ดูละเอียดขึ้น ตอนนี้เราจะปรับเป็น สองชั่วโมง เห็นไหมฮะ เวลาก็จะโชว์ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ถึงตีหนึ่ง ถ้าหนึ่งชั่วโมง เวลาก็จะโชว์ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ถึงเที่ยงคืน แล้วก็ถ้า สามสิบ นาที เวลาก็จะโชว์ตั้งแต่ ภายในครึ่งชั่วโมงที่ที่เราเลือกกำหนดดูให้ละเอียดนะครับ อยากดูเวลาไหนเราก็กดคลิกเลื่อนเวลาไป แต่อันนี้จะเป็นภาพภาพเดียวยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะฮะ ครับผมจะเห็น คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม จบสำหรับการเล่นย้อนหลังต่อไป ในเรื่องของ อาการ ดูว่าอุปกรณ์ฮาร์ดดิสก์เรามีปัญหาไหม เราเข้าในหัวข้อขั้นสูงนะครับ เลือก จัดการฮาร์ดดิสก์มันจะโชว์ space หาความอของฮาร์ดดิสก์นะครับ อย่างตัวนี้จะขึ้นดิสก์อ่านและเขียนปกติ แล้วก็แจ้งขนาด ถ้าเกิดว่าขึ้นว่าผิดปกติ เราลอง format ดู ถ้า format แล้วยังไม่หาย เราก็ต้องทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับผม ต่อไป หัวข้อแรกเลยครับ บันทึก บันทึกเนี่ยจะมีหมวดของการตั้งค่าการบันทึก ก็คือจะเป็นการกำหนดช่วงเวลาของแต่ละวันว่าวันอะไรเราต้องการบันทึกตั้งแต่เวลาถึงเวลาเท่าไหร่ โหมดนี้ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยกำหนดกันนะครับผม เราจะเซตให้มันบันทึกตลอดเวลา ต่อไปก็คือเล่นย้อนหลังที่แจ้งไปให้ทราบเมื่อกี้ แล้วก็สำรองข้อมูล ส่วนนี้สำคัญนะครับผม ถ้าเกิดเราต้องการนำไฟล์ เพื่อที่จะไปใช้งานที่อื่น เราก็ทำการโดยการเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป พอเสียบแฟลชถ้าเสียบแฟลชเสียบแฟลช ครับผม ก็คือเราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปครับ ถ้าแฟลชไดรฟ์ใช้งานได้แล้วเราอ่า เราก็เช็คดูนะฮะนี่ถ้าเราเสียบเข้าไปแล้วก็จะโชว์ชื่อแฟลชไดรฟ์ขึ้นมา แล้วจะบอกขนาดของแฟลชไดรฟ์ เราก็ทำการ เลือกสำรองข้อมูลได้เลยครับ สำรองข้อมูลเนี่ย เราจะเลือก เมื่อต้องการจะสำรองข้อมูลนะครับสังเกตนะครับ ชื่อแฟลชไดรฟ์เนี่ยมันต้องโชว์ขนาดของของข้อมูล ขนาดของเนื้อที่ที่สามารถบันทึกข้อมูลได้ อ่าเราก็เลือกสำรองข้อมูลเลยนะครับ กำหนดเวลาที่เราจะสำรองข้อมูลนี่คือเวลาเริ่มต้น และเวลาสิ้นสุดเราลองดูนะครับ เริ่มต้น แล้วก็เพิ่มลงไป มันจะโชว์มา ที่กล้องหนึ่งนะครับ จะโชว์มาสี่ไฟล์ แล้วก็เริ่มต้นได้เลยครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์ที่ได้จากการบันทึกเราก็สามารถไปนำไปเปิดใช้ ในคอมพิวเตอร์เพื่อดู ข้อมูลที่เรา backup ออกมาได้เลยนะฮะ หัวข้อต่อไปก็คือ ฟังก์ชันของการตั้งเตือน แต่ตอนนี้จะเป็นการตั้งค่าของ จับความเคลื่อนไหวในพื้นที่ที่เราไม่อยากให้ใครเข้ามานะฮะ เปิด คลิกตรงเปิดสวิตช์หลังจากนั้นตั้งค่ากำหนดจุดได้เลยครับ ว่าจุดไหนเราต้องการไม่ให้คนผ่าน ถ้ามีคนมาผ่านตรงจุดที่เรา mark ไว้ มันก็แจ้งเตือนมาที่มาหาเราโดย การส่งเซตให้มันส่งอีเมลมาให้ก็ได้ อีเมลตัวนี้เราไปตั้งค่าเซต pop up pop สามให้มัน เพื่อที่ส่งแจ้งเตือนมาหาเรา อันนี้ก็คือกำหนดช่วงเวลาว่าวันไหนต้องการให้แจ้งเตือน วันไหนไม่ต้องการแจ้งเตือน อันต่อไปคือบดบังภาพ หมายถึงถ้ามีคนร้ายเอา ผ้ามาบังตรงหน้าจอหน้ากล้อง มันก็จะแจ้งเตือนทันทีนะครับ สัญญาณภาพหลุดหายก็คือพวกสายสัญญาณหรือกล้องไม่ทำงานก็จะแจ้งเตือนมา อันนี้แจ้งเตือนขาเข้า ก็คือจะมีสองส่วนขาเข้าและขาออก ตรงส่วนนี้จะเป็นการแจ้งเตือนเวลาคนร้ายเข้ามา โดยการตั้งค่า กำหนด วันเหมือนกันฮะวันวันและช่วงเวลาที่ต้องการ แล้วก็ความผิดปกติอันนี้หมายถึงในส่วนของหัวข้อต่างๆฮะ ถ้าไม่มีฮาร์ดดิสก์หรือฮาร์ดดิสก์เสีย ก็แจ้งเตือนฮาร์ดดิสก์ผิดพลาดแล้วก็แจ้งเตือน พื้นที่ว่างฮาร์ดดิสก์ไม่พอเราก็แจ้งเตือนนะครับผมเพื่ออาจจะได้ไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องของ การที่ ฮาร์ดดิสก์ไม่บันทึกข้อมูลนะครับผม ส่วนที่เหลือคือ อีกหัวข้อคือระบบอันนี้เป็นการตั้งค่าทั่วไปนะครับสำหรับการใช้งาน ขั้นสูง ขั้นสูงอย่างที่แจ้งมาคือเช็คฮาร์ดดิสก์ อัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วก็ ข้อหัวข้อของข้อมูล หัวข้อข้อมูลเนี่ยจะจะ เป็นการลักษณะของการที่สำคัญนะคือเรื่องของ คลาวด์ คลาวด์หนึ่งคลาวด์สองโมเดล เอฟ เอ็น ของเราเนี่ยจะมีสองคลาวด์ก็คือสามารถอิงกับเซิร์ฟเวอร์ได้สองเซิร์ฟเวอร์ในการที่จะ connect เข้าดูออนไลน์ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตฟรีๆสองเซิร์ฟเวอร์นะครับผม หากตัวนี้ใช้ไม่ได้คลาวด์หนึ่งใช้ไม่ได้ เราก็สามารถไปเปิดใช้คลาวด์สอง โดยการเปิดใช้งานแล้วก็คลิกที่ลงทะเบียนก็จะจะสามารถใช้คลาวด์ได้ ทั้งสองตัว โดยสามารถเลือกได้เพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับผม โอเค จบการแนะนำและขอบคุณมากครับผม